อาจารย์แต่ถ้าสมมุตินะท้ายที่สุดเขาบอกว่ามีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแต่ผลพวงที่มันจะออกมา
อ่านี่สิ
ท้ายที่สุดผู้บริโภคก็ต้องเป็นคนแบกรับ
คือคือ
ผลตรงนั้นนะ
คือผู้ใช้แรงงาน ก็เป็นผู้บริโภคด้วยในตัว
ค่ะ
นะมันมีสองฟังก์ชันมันมีสองสถานภาพอย่างคุณอย่างผมเนี่ยทำงานกินเงินเดือนก็เป็นผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
ไม่ขึ้นเงินเดือนเราก็ต้องบริโภคขึ้นเงินเดือนเราก็ต้องบริโภคคุณต้องแยกกัน
ค่ะ ค่ะ
มันคือไม่ใช่ต้องแยกกันมันมีฝังอยู่ในตัวเองแต่คราวนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
ปกติแล้วเมื่อมีการขึ้น ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย สิ่งที่มันจะตามมาเนี่ย ก็คือค่าจ้างปกติมันต้องปรับตามด้วย
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะค่าจ้างขั้นต่ำค่าจ้างขั้นต่ำก็ปรับไปเงินเดือนค่าจ้างของพนักงานก็ก็ค่อยๆขยับขึ้นนะเออแล้วแต่แล้วแล้วแต่ว่าตลาดแรงงานตอนนั้นเนี่ยมันตึงตึงตัวไหมถ้ามันตึงตัวก็ต้องยอมจ่ายเพราะว่าไม่งั้นธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เดินต่อไปได้ถ้าไม่มีคนมาทำงานอ่ะ
อืม
นะ ไอ้ไอ้นี่คือระลอกแรก ปรับขึ้นปั๊บเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า ทางภาค ผู้ผลิตอ่ะเขาก็ต้องปรับราคาสินค้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ในเมื่อคนบริโภคพอมีเงินเพิ่มขึ้นเขาก็ต้องปรับขึ้น
ค่ะ
แต่ก็ต้องดูเขาปรับก็ไปได้ระดับหนึ่ง คุณจำได้ไหมเวลารัฐบาลประกาศขึ้น เงินเดือนข้าราชการปรับบัญชีใหม่เนี่ย ราคาสินค้าและบริการในตลาดมันเดินหน้าขึ้นไปก่อนแล้ว
อ้าวไปอย่างเงียบๆเลยเหรอ
เออไม่อย่างอย่างอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันเป็น expectation มันเป็นการคาดคาดเดาคาดหมายว่าของมันต้องแพงขึ้นเพราะกำลังซื้อมันมากขึ้น
ค่ะ อันนี้มันเลยทำให้คนรู้สึกใช่ไหมคะว่าค่าแรงปรับเพิ่มขึ้นแต่ท้ายที่สุดในความรู้สึกเราเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรารวยขึ้นเพราะว่าค่าครองชีพมันก็สูง
ถูกต้องคือประเด็นที่เราจะต้องพิจารณาเนี่ย เขาดูเรื่องเอ่อ รายได้สุทธิ นะตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่า ตัวสำคัญ real wage คือ รายได้ที่เป็นตัวเงินเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
ส่วนต่างตรงนี้ เนี่ยความอยู่ได้ของคนเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้
อืม
ถ้าคุณ เคยรายได้ ปรับค่าจ้างขึ้นไปแต่สินค้าก็ขึ้นไปด้วย
ค่ะ
ไอ้มาจิ้นตรงนี้ มันไม่เหลือ
เออ
มันไม่เหลือมันก็แก้ปัญหาให้เขาไม่ได้เขาก็ยังอยู่ในท่ามกลางความยากลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะ เดือนเดือนชนเดือนเออไม่ใช่เดือนชนเดือนอะอาทิตย์แรกออกมาหมดแล้วเดือนเงิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตเหมือนที่อาจารย์ชอบพูด